ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ปู่เยี่ยมพารวยทั้งคนเก่าคนใหม่ นะครับทั้งต่างประเทศในประเทศ พบกันตอนเย็นๆนะครับ ของวันที่ยี่สิบ พรุ่งนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเร็วไหมเร็วไหมแป๊บเดียวนะฮะ เร็ว อ่ะไม่พูดพร่ำนำเพลงแล้วครับ สืบจากเมื่อเช้านี้ ก็ได้คุยกับ เอฟ ซี นะครับเชียงใหม่ เชียงใหม่นะโทษกัน เจาะแจ้กันเรื่องตัวเลขแล้วครับ กลัวลืม ก็เลยจะต้องให้เพื่อนดูนะ ว่าคุยกันได้แบบไหน ตามชมเลยนะครับ เจ๋งๆไปเลย <laughs> ไม่เสียเวลา ตามชมไปเลยนะฮะ สูตรไม่ลับนะฮะ อ่าเลขไม่ลับก็แล้วกัน เลขไม่ลับ อ่างวดวันที่หนึ่งสค หกห้าแล้วครับผม อ่าจากงวด เอางวดนี้นะ สี่ศูนย์ห้านี่นะ อ่าเรามาดูกันว่าเลขไม่ลับเนี่ย เขียนยังไงแบบไหนตามลูกศรนะฮะเขียนเลขลงห้าตัว เฮ้ยเก้าตัว หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามนะ จะทำเลขไม่ลับให้ดูพอเขียนลงเสร็จง่ายง่าย ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคูณไม่ต้องหาร ไม่ต้องมีพิธีตองอะไรกันทั้งนั้นเข้าใจง่ายๆนะฮะ ใส่กากบาทลงไป ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนี้ผิดนะฮะ ใส่กากบาทลงไป จับเลขออกมาเลยสามตัวนะฮะอ่า จับนี่หนึ่งเก้าเจ็ดนี่นะ หนึ่งเก้าเจ็ดอ้าวแทนหนึ่งแทนหนึ่งด้วยหก หกเก้าเจ็ด สามเก้าห้า อ่าแทนสามด้วยแปดก็แล้วกัน พอแปดกับสามเป็นเลขแทนกัน แปดเก้าห้า อ่าแล้วก็ อีกชุดหนึ่ง มาอย่างนี้นะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาอย่างนี้ อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง ศูนย์หกแปด อีกชุดหนึ่ง อ่าสอง แปดหก สองเก้าหก กับสองเก้าห้าก็ ก็น่าจะ ไม่ได้มองข้ามนะฮะ นี่สองเก้าหก สองเก้าห้า อ่าทำไมทำหลายๆตัว อ่าก็เพื่อว่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะ นำตัวเลขเนี่ยไปหยิบลอตเตอรี่จากแผงนะ อ่าเอาตัวไหนเอาตัวไหนเดี๋ยวปู่เยี่ยมจะจับให้ อ้าวอีกตัวหนึ่งนี่สำคัญนะห้าเก้าเจ็ดนี่ไหม ห้าเก้าเจ็ดเอาอีกอีกคู่แล้วกัน นี่ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้า อ่าช่วงนี้ลอตเตอรี่กำลังลงแผงกันนะครับผม หยิบตัวใดตัวหนึ่งนะอาจจะได้ ชุดล่างชุดบนนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะวงกลมให้ นี่เอานะเอานะนี่สามเก้าห้า ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเนี่ยตัวเลขสวยๆทั้งนั้นนะ สองเก้าห้า นี่หนึ่งเก้าเจ็ดนี่สวยๆทั้งนั้น นะครับแปดเก้าห้าศูนย์หกแปดสองแปดหกก็ไม่ละเลยนะ ก็ลองหยิบไว้ลองดูนะฮะ อ่าถ้าสองตัว สองตัว วางที่ เก้าห้านะ แปดห้า เก้าห้าแปดห้า หกแปด หกเก้า อ่าทำนองนั้นนะฮะ อ่ะ วงกลมที่ให้เก้าห้าเมตรเดียวนะไปหยิบลอตเตอรี่กันลองดูนะ นี่นะนี่นะ เจ็ดเก้าห้าสำคัญมากนะสวย เม็ดเดียว นะครับผมเลขไม่ลับชุดสามตัว เลขไม่ลับแปลว่าเลขแบบไหน เลขไม่ลับก็เป็นเลขที่ทำง่ายๆแล้วครับเขียนขึ้นง่ายๆทำง่ายๆไม่ลึกลับซับซ้อน นะครับนี่ก็สรุปแล้วคุยกับ เอฟ ซี นะลุงตุ๋ยแม่ริมก็ ลงที่เก้าห้ากับเจ็ดเก้าห้านี่แหละให้ระวัง จงดีนะ ระวังอั้นเหรอ นะไม่อั้นละมั้งเลขตัวนี้ไม่ไม่ค่อยดังนะไม่มีคนรู้จัก นะครับ ปู่เยี่ยมปล่อยไปเจ็ดเก้าห้าเก้าห้าแปดห้า หกเก้าหกแปดไม่อั้นไม่อั้น วงให้เม็ดเดียวที่เก้าห้านะครับผม อ่ะมีเท่านี้อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะฮะเอาคลิปสั้นๆก็พอไม่ต้องยาว โชคดีมีสุขทุกท่านนะครับไปหยิบลอตเตอรี่กันเลยไปแล้วไปแล้วไป